ผมอยากให้ดูวิธีตรวจสอบ น้ำมันมะกอก Extra Virgin Olive Oil ง่ายๆนะครับ เอาไปแช่ตู้เย็นสักคืนหนึ่งแล้วดูว่ามันไขหรือเปล่า นะถ้ายิ่งมีไขน้อยแสดงว่า มันปนปลอมเยอะ นะของแท้ มีแนวโน้มที่ว่าจะต้องเป็นไขมาก นอกจากวัน Harvest แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่คุณดูได้ทันที อย่างตัวนี้ เป็นไข เห็นไหมครับว่าไม่ไหลออกมาเลย นี่ผมเอาออกจากตู้เย็นสักสามนาทีได้ละ ไม่มีการไหล อย่างกับน้ำมันหมูเลย เอาละครับ การแช่ตู้เย็นก็เป็นการตรวจสอบง่ายๆ เบื้องต้น